12 สุดยอดอาหาร บำรุงสมอง เพิ่มความจำที่ดี ชะลอความเสื่อมของสมอง ป้องกันความจำเสื่อมได้ดีมาก สุดยอดอาหารเมื่อรับประทานเข้าไปแล้ว ช่วยบำรุงสมอง ช่วยให้มีความจำที่ดีขึ้น รีบหามารับประทานด่วน มีดังต่อไปนี้ 1. ปลา คำกล่าวที่ว่ากินปลาเยอะๆ จะได้ฉลาด บอกได้เลยว่านี่คือเรื่องจริง กินปลาแล้วฉลาด โดยเฉพาะควรรับประทานปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาทูน่า ปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาทู อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เนื่องจากปลาเป็นอาหารที่มีประโยชน์สูงสุดต่อสมองมาก เพราะปลาทะเลน้ำลึกมีกรดไขมันและโอเมก้า 3 ช่วยบำรุงเซลล์สมองและเสริมสร้าง ดูแลผนังเซลล์ประสาทในสมองให้แข็งแรงมากขึ้น ช่วยชะลอความเสื่อมถอยของระบบประสาทส่วนกลาง และช่วยพัฒนาเรื่องของความจำ ซึ่งปลามีหลากหลายชนิดจึงควรรับประทานสลับคละกันไป อย่ารับประทานเพียงแค่ชนิดเดียวล่ะ แต่ถ้าหากหาปลาทะเลมารับประทานยากก็สามารถรับประทานอาหารเสริมคือน้ำมันปลาแทนก็ได้เช่นกัน 2. ไข่ ไข่ช่วยพัฒนาระบบการทำงานของสมอง โดยผลการวิจัยล่าสุดพบว่าสารโคลินที่มีอยู่ในไข่จะทำหน้าที่สำคัญต่อการพัฒนาระบบการทำงานของสมองและความทรงจำ โดยมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาในสหรัฐอเมริกาค้นพบว่าสมองของทารกที่มารดารับประทานอาหารที่มีโคลินมากนั้นสมองจะมีพื้นที่การจดจำและความสามารถในการจดจำได้ดีมากกว่าได้ดีมากเพิ่มขึ้นและไข่ไก่ก็จะให้พลังงานนานหลายชั่วโมงและไม่ต้องกลัวว่าคอเลสเตอรอลสูงอีกด้วย 3. ถั่วพืชตระกูลถั่วได้แก่อัลมอนด์ถั่วลิสงวอลนัทถือได้ว่าเป็นราชาแห่งถั่วเป็นแหล่งรวมโปรตีนเยอะมีไฟเบอร์สูงและในถั่วมีไขมันดีมากเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ช่วยทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงในขณะที่โปรตีนและไขมันที่มีในถั่วช่วยทำให้ร่างกายสมดุลสงบผ่อนคลายแถมยังมีวิตามินอ ีที่สำคัญต่อกระบวนการคิดและความทรงจำของสมองและมีวิตามิน B1 ที่ช่วยบำรุงสมองทำให้สมองของเราแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วย 4. ธัญพืช ธัญพืช อาหารประเภทธัญพืช เช่น เมล็ดดอกทานตะวัน เมล็ดงา มีโปรตีนสูง มีไขมันดี และวิตามินเอสูง ขณะเดียวกันก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเพิ่มสารอาหารกระตุ้นสมอง ได้แก่แมกนีเซียมที่ทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองได้ดี โดยธัญพืชเต็มไปด้วยเส้นใยอาหาร มีปริมาณโปรตีนที่เหมาะสม รวมทั้งมีโอเมก้าสูงอีกด้วย และจะดีมากขึ้นหากรับประทานธัญพืชเป็นอาหารเช้าเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายในการเริ่มต้นของวันใหม่ 5. แปะก๊วย แปะก๊วยเป็นพืชสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาโรคสมองเสื่อม โรคซึมเศร้า และโรคอัลไซเมอร์ อาการหลงหลงลืมลืมของสมอง โดยแปะก๊วยช่วยบำรุงระบบประสาท ช่วยให้เกิดสมาธิกระตุ้นการพัฒนาความคิดและความทรงจำ จึงนิยมแนะนำให้ใช้แปะก๊วยเพื่อปรับปรุงระบบไหลเวียนโลหิตในสมอง เพราะเมื่อสมองขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง ย่อมเสื่อมสมรรถภาพและฝ่อลงไปในที่สุดส่งผลต่อการทำงานและประสิทธิภาพของสมองนั่นเอง โดยแปะก๊วยมีการสกัดในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อช่วยบำรุงสมองจึงรับประทานได้สะดวกอีกด้วย 6. ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง มีสารต้านอนุมูลอิสระจึงช่วยทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตดีขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองให้ดีมากยิ่งขึ้น และลดความเสี่ยงจากโรคหลอดเลือดในสมองตีบ และที่สำคัญ ช็อกโกแลตช่วยพัฒนาความจำได้สูงมากถึง 20% เลยทีเดียว นอกจากนี้ช็อกโกแลตยังช่วยผลิตสารเอนโดรฟิน และสารเซโทโรนิน ที่เป็นสารแห่งความสุขในสมอง จึงทำให้อารมณ์ดีโดยการพกแท่งช็อกโกแลตเล็กๆไว้ในกระเป๋ากินเวลาว่างเมื่อต้องการความสดชื่นก็จะช่วยเรื่องผ่อนคลายสมองได้ดีด้วย 7. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ได้แก่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ เชอรี่ จะช่วยส่งเสริมสุขภาพสมอง พร้อมทั้งช่วยให้ระบบหมุนเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ช่วยปรับลดความดันโลหิตสูงให้เข้าสู่ภาวะสมดุล และยังมีวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงช่วยเพิ่มความสามารถในการคิดที่ดีขึ้น และช่วยเสริมสร้างสุขภาพสมองให้มีระดับ IQ ที่ดีได้อีกด้วย ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียความทรงจำ ป้องกันการสูญเสียความจำระยะสั้น ช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์ประสาทในฮิปโปแคมปัสที่ทำหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงต่อความทรงจำ โดยเฉพาะบลูเบอรี่ สดๆ จะดีต่อความทรงจำระยะยาวได้ดีมากที่สุด นอกจากจะทำให้เราสดชื่นแล้ว ยังช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดี เหมาะแก่การรับประทานเป็นอาหารว่างได้ เพราะมีแคลอรี่ต่ำ น้ำตาลน้อย โดยไม่ทำให้อ้วน และยังได้วิตามินซีเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย 8 ผักใบเขียว โดยเฉพาะผักโขม ผักโขมมีเอนไซม์ที่ดีต่อความแข็งแกร่งของเซลล์ปลายประสาท และเสริมความแข็งแรงตัวรับส่งข้อมูลระหว่างเซลล์ประสาท ผักโขมมีกรดโฟลิกสูงที่ดีต่อการจำ ช่วยพัฒนาการในด้านความจำ ช่วยรักษาสมดุลของน้ำในร่างกาย ฉะนั้นผักโขมสามารถช่วยลดอาการความจำเสื่อมได้ หากรับประทานเป็นประจำ โดยเฉพาะในผู้หญิง มีผลการวิจัยพบว่าหญิงวัยกลางคนที่รับประทานผักโขมร่วมกับผักใบเขียวชนิดอื่นๆเป็นประจำ จะช่วยลดอาการความจำเสื่อมไปได้มากถึง 2 ปีเลยทีเดียว และนักประสาทวิทยาขอแนะนำว่าควรรับประทานผักโขมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้งอีกด้วย 9 แอปเปิล แอปเปิล การรับประทานแอปเปิลวันละ 2-3 ลูก หรือการดื่มน้ำแอปเปิลวันละประมาณ 2 แก้ว จะมีส่วนช่วยเพิ่มการสร้างสื่อประสาทในสมองที่ชื่อว่าอะเซทิลโคลีน ซึ่งเป็นตัวกำหนดความสามารถในการเรียนรู้และในการจำนั่นเอง และเพิ่มประสิทธิภาพความจำของสมอง ส่วนฮิปโปแคมปัสจึงช่วยชะลอภาวะสมองเสื่อมได้ดีมากขึ้นอีกด้วย 10 แครอท แครอทหากเราต้องการกระตุ้นสมองให้ทำงานอย่างสดชื่นแบบเร่งด่วนแล้วก็เราควรรับประทานผลไม้สดโดยเฉพาะแครอทสดนี่แหละ โดยควรรับประทานแครอทอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้งก็จะช่วยกระตุ้นให้มีความจำที่ดีได้ 11 เคล็ดลับการบำรุงสมองในด้านอื่นได้แก่ คือการออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมองมากขึ้น หรือการทำสมาธิก็เป็นการพักผ่อนทำให้สมองมีความผ่อนคลาย เป็นการช่วยในเรื่องการจดจำของสมองได้ดีอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกัน 12 สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอให้เพียงพอก็จะช่วยส่งเสริมการทำงานของสมองได้อย่างมากด้วยเช่นกัน ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ